สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะริศอยู่ที่สะพานควายค่ะ ฝั่งตรงนี้เป็น BTS สะพานควายนะคะ ฝั่งเดียวกับวัดไผ่ตันค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านพวกอุปกรณ์การช่างนะคะ มีปั๊มน้ำด้วย <laughs> ริศยังคาใจอยู่กับปั๊มน้ำก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ เดินไปฝั่งนู้นฝั่งตรงข้ามกันนะคะ คือฝั่งเดียวกันกับบิ๊กซีค่ะ แล้วก็จะไปทางแยกสะพานควายนะคะ ฝั่งนู้นก็จะมี ตลาดนัดโรงพยาบาลเปาโลนะคะ วันจันทร์ถึงมีทุกวันเลยค่ะ ตอนนี้จันทร์ถึงอาทิตย์เลยอ่ะก็ตั้งแต่เช้าถึงประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะคะ มีหลายตลาดค่ะสะพานควาย เดี๋ยวเดินไปแล้วค่อยชี้นะคะ ก็ถ้าตรงไป ตรงไปก็จะเป็นจตุจักรแล้วนะคะ ตรงนี้ วันที่ริศมาเดินก็คือวันที่ 14 ค่ะ 14 มีนาคม พ.ศ. 2565 นะคะ เวลาประมาณบ่าย 2 โมงค่ะ เนี่ยแถวถ้าริศอายุเยอะกว่านี้ริศคงแบบมาพาเพื่อนๆมาเดินแบบนี้ไม่ได้แล้วนะคะ <laughs> มีความสูงมีความชันมาก ตอนนี้ยังเดินได้เดินก่อนค่ะ เที่ยวกันก่อน อีกหน่อยริศอาจจะแบบว่าทำคอนเทนต์แบบว่านั่งทำกับข้าวอยู่ในบ้านหรืออยู่ในครัวอะไรแบบนี้นะคะ เปลี่ยนไปตามสถานการณ์ตามอายุขัยค่ะ <laughs> ตอนนี้ยังมีแรงตะลอนได้ แล้วออกมานะคะ ช่วงนี้ออกสายออกเที่ยงด้วยออกบ่ายแดดกำลังเปรี้ยงเลย <laughs> มารับวิตามินดีค่ะ ก็เมื่อกี้ริศมาจากฝั่งตรงข้ามนะคะ จะเป็นคอนโด ให้ดูบรรยากาศนะคะ แล้วก็ อันนั้น โรงหนังค่ะพหลโยธินรามานะคะ ตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่ค่ะพหลเธียเตอร์ค่ะเพื่อนๆ ข้างบนก็เขียนพหลโยธินรามานะคะ ป้ายเก่าๆเลย เนี่ยเดี๋ยวเราตรงไปก็จะเป็นโรงพยาบาลเปาโลใช่ไหมคะ ตรงนี้เป็นห้างแว่นนะคะ แว่นท็อปเจริญ เนี่ยก็จะเป็นตลาดนัดค่ะ อยู่ในเนี้ยซ้ายมือเลี้ยวเข้าไปตรงเนี้ย เนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่เคยมาก็จะไม่รู้นะคะ ว่ามีตลาดอยู่ตรงนี้ ให้ดูแดดประเทศไทยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นโรงพยาบาลเปาโลนะคะ ปีนี้ลิศยังไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวเลยค่ะ ไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวเลยอะ เสื้อคลุมก็ไม่ได้ใส่ <laughs> ยังไม่มีโอกาสได้ใส่ โอ้ยอันนี้เป็นลูกชิ้นนะคะ น่ากินมากเลยอะ น่ากินมาก <laughs> ค่ะ ถ่ายได้ไหมคะ ถ่ายได้ไหม น่ากินมากเลย เป็นลูกชิ้นชุบแป้งทอดนะคะ
ชุบแป้งทอด
ไม้ละเท่าไหร่คะ
10 บาท
10 บาทนะ เอาเกี๊ยวค่ะ เกี๊ยวไส้กรอก แล้วก็ มีอะไรบ้างคะ ปูอัดแล้วก็อะไร
ปูอัดชีส
มีชีสด้วยอ่ะ แล้วก็ไส้กรอกธรรมดาใช่ไหม
ไส้กรอกใหญ่เบตาโกของเบตาโก
เอากุ้งแพหนึ่งค่ะ แล้วก็เอาปูอัดค่ะ
และ
ไส้กรอกเบทาโกด้วยเหรอคะ
ครับ
ยังไม่ราดค่ะ ไม่ราด น่ากินมาก ขายอยู่ตรงนี้ทุกวันไหมคะ
ส่วนมากจะขาย
อ๋อ ขายอยู่ด้านหน้าหน้าเซเว่นนะคะ
หน้าเซเว่น แต่ตอนเย็นถ้า บ่ายๆก็จะไปอยู่นี้ต่อ
อ๋อ น่ากินค่ะ ขาย10 บาทหมดทุกอย่างเลยเหรอ
บาทครับ
ขายถึงกี่โมงอะคะพี่
ขายถึง4 ทุ่ม
4 ทุ่ม
แล้วอะไรหมดก็โทรให้เขาทอดมา
อ๋อ เท่าไหร่คะ 30 อ่ะ 30 บาทค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ขอบคุณนะคะ อันนี้เบอร์โทรพี่เหรอคะ
เบอร์โทรแฟนครับ
สั่งได้เนาะ เผื่อใครอยากทานนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ได้ลูกชิ้นแล้วอ่ะ ดูฝั่งตรงข้ามบ้างนะคะ เผื่อใครๆคิดถึง มีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรอยู่หลายร้านนะคะ ฝั่งตรงข้ามอ่ะ แล้วก็มีโจ๊กพี่ตาด้วยนะคะ ถ้าเช้าๆเนี่ย ก็อยู่ตรงทางขึ้น BTS ฝั่งนู้นนะคะ ที่ริศเริ่มจุดแรกเลยที่ริศเดินข้ามมาร้านโจ๊กเขาจะอยู่ตรงแถวๆนั้นนะคะ บิ๊กซีค่ะ ร้อน เมื่อก่อนคนเยอะมากนะคะ เหมือนกันหมดทุกที่เลยค่ะเพื่อนๆ บางที่ไปเดินถ้าเป็นช่วงวันเสาร์อาทิตย์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีคนนะคะ แต่ว่าช่วงเย็นๆ แต่ถ้าไปเดินตอนวันธรรมดาหรืออะไรก็จะเงียบเหงา เฮ้ยคุณตาคนนั้นลิคิดถึงเขามากเลยค่ะลิยังคิดอยู่เลยว่าคุณตาหายไปไหนเพราะว่าเมื่อก่อนคุณตาจะผ่านหน้าร้านลิที่ลิขายของนะคะ ตอนเย็นๆแกจะไปซื้อกับข้าวแถวๆซอยที่ลิอยู่นะคะ แกจะเดินตักแต๊กตักแต๊กไปน่ารัก เดี๋ยวนี้ลิไม่ได้ขายอะไรนะคะก็เลยไม่เจอยังคิดถึงคุณตาคนนี้อยู่นะคะได้เจอแกดีใจนะนึกถึงอยู่เมื่อวานเลยอะ ลิศเลิกกินกาแฟไปค่อนข้างนานแล้วนะคะ เป็นปีได้แล้วค่ะตั้งแต่เป็นกรดไหลย้อนนะคะเป็นหนักๆตอนนั้นต้องเลิก ชากาแฟไปเลยอะแล้วก็พอมาเริ่มกินอีกนะคะ แค่ชาเขียวอเมซอนเนี่ย ดีดไม่ได้นอนเลย ก็ยังไม่ค่อยกล้ากินเท่าไหร่นะคะเพราะว่าพวกนี้มันต้องคุมเรื่องอาหารเรื่องอะไรดีๆนะคะการโรคกระเพาะโรคกรดไหลย้อนเนี่ย เผลอ ตามใจปากกินอะไรที่แบบ แสลงนะคะพวกของทอดของมันเยอะๆอย่างเนี้ยที่ซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยกินมากๆขนมหวานอะไรเงี้ยก็จะเดี๋ยวก็กำเริบอีกนะคะ ก็ต้องแก้กันกินยากันเข้าไป ทั้งขมิ้นชันทั้งยาฝรั่งยาไทยอะไรได้กินหมดอะค่ะ เดี๋ยวจะพาไปตรงสี่แยกแล้วเลี้ยวซ้ายนะคะตรงนั้นจะมีของขายนะเพื่อนๆ ร้านนี้เก่าแก่มากนะคะตั้งแต่สมัยลิศเด็กๆผ่านอ่ะ ก็จะมีพวกชุดไทย เนี่ยร้านใหญ่ค่ะเพื่อนๆ สมัยลิศเด็กๆนะคะเพื่อนๆเวลานั่งรถผ่านเส้นเนี้ยของขายจะเต็มไปหมดเลยแล้วก็คนเยอะมาก ฝั่งฟุตบาทก็มีนะคะของขายเนี่ย แล้วรถก็จะติดมากแถวเนี้ยก็จะนั่งมองพ่อค้าแม่ค้าที่นี่เขาขายของกัน มันเป็นพวกชุดไทยโจงกระเบนชุดเด็กอะไรแบบนี้นะคะ เพื่อนๆอันนี้ห้างเมอร์รี่คิงนะคะเมอร์รี่คิงสะพานควาย ตอนนี้ก็กำลังจะเป็นพื้นที่เช่านะคะสำนักงานให้เช่าสร้างกำลังจะเสร็จแล้ว
หากใครทางมันก็ประยุทธ์หลังจบการแสดง
ตรงนี้เป็นร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ น้อยแล้วนะคะเมื่อก่อนจะเยอะมากอะ ถ้าเลี้ยวขวาไปนะคะเพื่อนๆตอนช่วงเย็นมีตลาดนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้า ร้านตรงนี้ก็จะเป็นร้านเก่าแก่นะคะ ที่ขายอยู่ประจำวันนี้วันจันทร์ค่ะเพื่อนๆวันจันทร์นี้ฝั่งฟุตบาทไม่มีของขายลืมไป <laughs> พามาวันจันทร์ซะแล้ว เนี่ยค่ะเพื่อนๆตรงแยกนะ ถ้าเป็นช่วงตอนเย็นนะคะ ก็จะมีของขายนะ ตลาดอ่ะ วันจันทร์นี้น่าจะไม่มี จะมีวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะ ก็ช่วงเย็นๆของกินเยอะมากเลยลิเคยมาเดินนะคะสองฝั่งเลยอ่ะ น่าเดินมาก แล้วก็ของกินน่ากินทั้งนั้นเลย ตรงนี้เป็นถนนสุทธิสารวินิจฉัยค่ะ ถ้าตรงเข้าไปนะคะ ก็จะไปตลาดนัดหลังธนาคารออมสินได้นะคะเนี่ย เขาก็จะโค้งไป เลี้ยวขวาไปอะค่ะ ไปตามถนนเขาน่ะ แล้วก็จะเจอนะคะ ถนนสุทธิสารวินิจฉัยซอย2ค่ะเพื่อนๆ ก็จะเป็นธนาคารตลาดนัดหลังธนาคารนะคะ ถ้าเราไม่เข้าจากทางธนาคารก็เข้าทางนี้ได้ อันนี้เป็นโรงพยาบาลวิมุตตินะคะ ก็สร้างใหม่ค่ะโรงพยาบาลนี้นะคะเพิ่งเปิดเมื่อปลายปีที่แล้วมั้งคะประมาณปลายปีหรือกลางปีที่แล้วเนี่ยไม่แน่ใจ โรงพยาบาลใหญ่เลย ให้ดูบรรยากาศร้านริมทางนะคะ เนี่ยร้านกรอบรูปค่ะเพื่อนๆ ร้านกรอบรูปก็เป็นอะไรที่หายากแล้วนะคะตอนนี้ ถ้าวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะ ฝั่งฟุตบาทก็จะมีของขายนะคะ เป็นสตรีทฟู้ดนะคะรถเข็นนะ มี เจ้าพี่คนหนึ่งที่เขาขายข้าวต้มก็กับข้าวถูกนะคะ20 บาทนี่เคยมีคลิปแกขายอยู่แถวๆนี้ค่ะ ใจดี ถ้าเพื่อนๆมาถึงตรงนี้นะคะ รถเมล์สาย74นะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเขาจะไปตลาดบัวขวัญบ้านนา ตลาดมิ่งขวัญค่ะ ตลาดมิ่งขวัญบ้านนานะคะ เป็นตลาดชุมชนนะอันนั้นก็ตลาดนั้นก็น่ารักนะคะ ของกินอร่อยถูกด้วย เส้นนี้ก็จะไปทะลุออกห้วยขวางอะไรได้นะคะห้วยขวางดินแดง ถนนก็วนกันนะคะกรุงเทพเนี่ยแต่เส้นที่เป็น ธนบุรีนะคะเพื่อนๆฝั่งธนน่ะลิศยังไม่ได้ไปใจเย็นๆนะคะลิศไปแน่ค่ะ เดี๋ยวรอนะคะหลังจากนี้อาจจะไปกรุงธนยาวไปเลยก็ได้ ตอนนี้หาทางจดๆจ้องๆจะไปอยู่หลายรอบแล้วนะคะ แต่พอได้ไปแล้วทีเนี้ยเพื่อนๆ จะบอกว่าทำไมมีแต่คลิปฝั่งธนเพราะริศก็จะทำแต่ละแวกนั้นนะคะ ตอนนี้ก็ในตัวเมืองไปก่อนนะเพื่อนๆ ตลาดพลูก็อยากไปนะคะ อยากไปหลายที่ค่ะ ถ้าฝั่งธนน่ะ ผัดกะเพราราดข้าว ก็จะประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็คือถนนสุทธิสารวินิจฉัย1นะคะ ตลาดก็จะอยู่ ตรงไปเลี้ยวซ้ายนะคะ ก็จะข้ามฝั่งไปเนี่ยตรงตึก คอนโดใช่ไหมน่ะใหญ่ๆเนี่ยอยู่ประมาณแถวๆนี้ค่ะ วันนี้ปิดคลิปตรงนี้นะคะบรรยากาศสะพานควายเพื่อนๆช่วงประมาณแดดเปรี้ยงๆบ่าย 2นะคะ มีโรงแรมด้วยโรงแรมอะไรก็ไม่รู้โรงแรมสุภาพเอาชื่อ ปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันค่ะขอบคุณมากนะคะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากค่ะ